ลำซิ่งโคโยตี้ลำยอง หนองหินห่าว หลังจากปล่อยซิงเกิลล่าสุด ผัวข่อยเด้อ ก็ดูท่ากระแสจะไม่เปรี้ยงเท่ากับเพลงแจ้งเกิดอย่างเอาผัวไปเทิร์น งานนี้เจ้าตัวเขาจะว่ายังไงนะ ไปฟังกันค่ะ
ตอนนี้ลำยองก็มีซิงเกิลใหม่แล้วนะคะอ่าไม่พ้นเรื่องผัวผัวเหมือนเดิมนะคะเป็นการต่อยอดมันเหมือนกับเป็น เป็นลายเซ็นนะเป็นตัวของตัวเองคืออ่าซิงเกิลแรกก็เอาผัวไปเทิร์น แล้วก็ต่อมาก็ภาษาสัมผัวแล้วซิงเกิลใหม่ล่าสุดก็ผัวข่อยเด้อผัวฉันนะจ๊ะบอกให้ว่าผัวฉันห้ามมายุ่งกับของของฉันนะอะไรประมาณนี้ค่ะกระแสก็ก็ไม่ไม่เท่ากับเอาผัวไปเทิร์นแต่ว่าก็ได้รับการตอบรับดีก็ส่วนใหญ่ๆนะคะก็ได้นำซิงเกิลใหม่ของตัวเองขึ้นไปคนก็โอ้เด้ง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 เหมือนเดิมดูเหมือนกับ ดูเหมือนกับเขาคุ้นเคยดูกับเขาคุ้นเคยแบบว่าเหมือนกับเพลงเอาผัวไปเทิร์นเลยประมาณนี้ยังไงก็ฝากทุกท่านติดตามคุณด้วยแล้วกันนะคะในช่องแกรมมี่โกลด์ Official ค่ะหรือจะดูแบบแสดงสดนะแสดงสดของซิงเกิลนี้ก็ไปที่ช่องลำยอง หนองหินห่าว Official ค่ะ